เว้านำแน่ว่าเลี้ยงคิดจังไดว่าได้มาเลี้ยงควายบอกพี่น้องมาเนี่ย
อ่า โอ้ยแต่ก่อนก็คนมักเลี้ยงควายเนาะแต่ก่อนผมไปขับรถไอ้หัวลากส่งของห่างเด้
โอ
ก็เลย้มักเห็นคลิปเห็นจังซี่ล่ะเห็นคือจังผู้มาถ่ายทำนี่ล่ะเว้าเรื่องคลิปเรื่องรายได้เนี่ยมันก็
เออ
เทิงเจ้าของก็มักนะก็เลยอยากมาเลี้ยงก็คิดว่ามันมันสิได้คือหมู่บ่นะอยากลองเบิ่ง
ครับ เออ เฮามักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ครับเฮามักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
แม่น
อีกอย่างหนึงก็อยู่นำครอบครัวนำเด้เนาะบ่ได้ตะล่อนตะล่อนคือรถนี่เนาะ
แม่นครับ แม่นแม่น
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะคือเก่าล่ะครับ เลาะถ่ายควายคอกบ้านๆพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ถือว่าช่วยกันอนุรักษ์การเลี้ยงควายครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นครับได้เห็นครับ คลิปนี้มื้อนี้ครับพาพี่น้องไปเยี่ยมยามถามข่าว เอฟ ซี พี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์มาครับใต้คลิปก่อนหน้านั้นนะพี่น้องว่า ให้มาถ่ายควายคอกเพิ่นแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า พร้อมกับเปิดราคาควายพี่น้องราคาเกษตรกร โคมแม่ลูกครับ หกหมื่นห้าพัน พี่น้อง งามหน่อยงามหลายทำใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเลยนะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว เอฟ ซี เนาะซึ่งได้เจ้าบอกพี่น้องเพิ่นเนี่ย
ซื้อเอ๋
ซื้ออีหลีวางได้ซื้อ
สมยศอยู่บนศาสตร์อยู่ไอ้บ้านหนองบอ
ครับ ครับตำบลหยังคือครับ
ตำบลไม้อำเภอม่วง
อัน
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นไปคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องว่ามาถ่ายคอกให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอฟซีเอฟ
ตัวนี้
ซี
เอฟ ซี ครับ
เออ
ตัวนี้เพิ่นสิปล่อยเด้พี่น้องตัวนี้
เออแม่ลูกแม่ลูกเนี่ยลูกมันนี่
อันเฮาวัดความสูงไว้แล้วบ่ฮึ
ความสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบนี่ตัวนี้
ร้อยสามสิบเนาะเดี๋ยวอันเจ้ายางมันต้องอยู่จังไรผมให้พี่น้องเมืองข้างที่ข้างมันก่อน
ครับ อืม
ท้องแรกเอ้ยท้องแรกบ่ฮึนี่
ท้องแรกท้องแรกซื้อควายสาวมาแต่ว่าได้ท้องก็ยังว่า
โอ้แม่เพิ่นเป็นแม่มันแน่นอนแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อัน พ่อเพิ่นก็เพิ่นบอกอยู่บ่ลูกเพิ่นนี่
บ่บ่บอกบ่ฮู้จักว่ามันท้องฮอดบ่จักว่ามีลูกเด้
อืม ครับครับ เนาะว่าจะได้ประมาณสี่ปีเนาะประมาณนี้เนาะครับเนาะ
อืม แม่นครับประมาณนี้ล่ะเพราะว่ามันหอกระทายเขียวบางอย่างนี่ไหม
ครับครับถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจ
เขียวมันยังบ่เต็มอยู่ตัวนี้
ติดต่อเอาขอเบอร์ไว้ก่อนเลย
อืม
ศูนย์หยังครับ
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
สี่หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด
ครับเอาราคาปล่อยเฮามานี่
อ่าว่าจะเปิดไว้หกสิบห้าครับตัวร่องเอาตัวนี้
ห้องห้องไว้หกสิบห้าราคาเกษตรกรเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่ลูกแม่ลูกครับครับ
แม่ลูกได้พี่น้องนี่หัวจะได้ประมาณเดือนหนึ่งมั้งนี่ลูกเพิ่นนี่
อืม บ่เออเออเดือนเดือน
เดือนหนึ่ง
วันที่ยี่สิบหกเดือนหน่อยๆมันเกิดยี่สิบหก
โอ้ กล้วยผมสองตัวออกวันที่ยี่สิบหกเพื่อน
อืมยี่สิบหกเดือนบางยานี่เนาะมื้อนี้ก็
ครับ ครับรออีกประมาณจัก สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งกับเพิ่นก็เป็นสัตว์แล้วนี่เนาะครับเนาะ
ครับมันเป็นรอบหนึงเลยเด้อเนี่ย
เอาบ่
แม่นครับ
โอ้
มันขึ้นให้ลูกดีผมว่าตัวนี้บ่มันเป็นควายเขาเจ้าฮ้องควายจังได๋ล่ะควายสองหีแม่นผู้เฒ่าว่าน่ะ
ครับ โอ้ข้างกดมันเนาะเดี๋ยวเบิ่งข้างกดนี่จะเข้าพี่น้องเบิ่ง
แม่นครับ อืม
เมื่อกี้เพิ่นย่างมาบ่ปานใด
มันมันไอ้มัน มันขึ้นละรอบนึงผมบ่เอามันซื่อๆน่ะ
อืม ครับครับ ของผมมันมีดอกโพธิ์ดำอยู่เรียบร้อยเลยครอบ
นี่ล่ะผมว่าที่ไอ้ห้องมาทับที่ว่าผมคอมเมนต์ไปนะว่า
ครับครับ
ทับพอได้นั่นที่แรกนะ
ครับของผมน่ะโอ้ยเรียบร้อยเลยแม่หนึงเงินนึงว่า
แต่คัน อืม
เอาพี่น้องราคาเกษตรกรเด้อครับเบอร์โทรก็ให้ไปแล้วซื้อมันว่าจังไดล่ะเพิ่นเนี่ย
อืม เสื้อว่าอีหงครับห้องแต่อีหง
โอ้แม่หงเนาะ
ครับ
น้อยๆนี่ซื้อจังไดหำน้อยนี่
อันนี้บบักโซก
น้ำโชคเนาะ
ครับ
ครับตัวผู้ได้อพี่น้องลูกเพิ่นนี่
ตัวผู้ตัวผู้
ติดต่อได้ตลอดเวลาเอา
อืม
แม่แรกผ่านไปคมแรกผ่านไปพามาเบิ่งอีก
อ่า ครับ
พี่น้อง กล้วยขอบบานๆเท่านี้แหละครับราคาเกษตรกรพี่น้องเอ้ย
ออกมันบ้านเข้ามันบ้าน
ทางนี้ส่งแกงอยู่พี่น้อง เฮาอันกลางมุ้งให้เพิ่นอย่างดีมันตัวนี้นะครับเนาะ
กลางมุ้งครับกลางมุ้งอีดูมันยุ่งหลาย
โอ้บ้านเฮายุ่งหลายบ่ครับ
โอ้ยุ่งหลาย
ครับอืม
เอาอีเถ่า
อันเลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับลวกควายนี่
อีฮั่น เลี้ยงมาได้ขันแม่นอีหลีกับปีนึงเด้ปีปีหน่อยๆนี่ละ
ปีก็กว่านี่แหละที่
ครับแต่ว่าแต่ก่อนนั่นซื้อมาโคมหนึ่งมันถือไอ้ข้วยหมัน
โอ้เราขายออกบ่ครับบัดนี้
ถือข้วยหมันก็เจ้าออกมาเปลี่ยนให้ที่แรกผมเลี้ยงข้วยใหญ่เด้ตัวมันสูงร้อยสี่สิบสองหมดเด้
ป๊าดที่โตเต้นเป็นหมันบ่ครับ
บัด มันเป็นหมันมันขึ้นดูคล้ายๆเจ้าห้องมันเป็นซีดนี่แหมมัน
โอ้เฮา
ผสมบ่ติดนี่แหม
โอ้บ่เบิ่งแม่นี่แม่นี่ไปได้มาแต่ไสครับตัวนี้
แม่เนี่ยตัวก็เจ้ามาเปลี่ยนผมก็เจ้าข้วยเตี้ยมาเปลี่ยน โบโบลูกโบย่านย่านเพิ่นนี่
หยุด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 
มันบ่เฮ็ดนะแต่มันย่านมันย่านคน
เขาเจ้าเอามาเปลี่ยนเฮามันบ่
แม่
มาเปลี่ยนคืนมันบ่ครับ
ครับก็เจ้าเอามาเปลี่ยนเอาตัวไม้มาเปลี่ยนแต่ว่าความสูงมันต่างกันที่แรกผมอยากขอตัวผู้ไว้เนี่ยตัวนั้นผมซื้อมาโคมหนึ่งสูงตัวน่ะ
ครับ
มัน
อ๋อบาเนียน
มันคุ้ยคุ้ยตัวนั้นมันติดสายมูลาตัวที่ผมเอามาที่แรก
ครับ อันนี้ลูกเพิ่นงามๆนี่สายใดมีเพิ่นบอกอยู่บ่นี่
สายกลมครับตัวนี้
โอ้ลูกกลมเนาะ
ครับไอของโบซีพี่
ครับงามงามงามของกลมนี่งามอยู่
อืม อันนี้กระท่องยกมงคลไว้อันนี้พวกมาอยู่กับผมผมทับเองก็เจ้ากับตัวอีกได้ว่าทับมาแล้วเนี่ย มาอยู่เมื่อกี้มือก็น้ำแตกแจ๊กๆนี่
เป็นสัตว์ เป็นสัตว์
แม่นครับเป็นสัตว์
ยกบางคนบ้านน้าแพงมาบ้านเฮาน่ะ
อ่าสองพันหมดเฮ้ย เออสองพัน้
โอ สองพัน
นี่ก็เจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนสิเข้าแปด
ครับยาวได้นี่เนาะครับเนาะ
ครับอ้างไงดีตัวนี้ผมว่านะ
ครับเพิ่นลูกท้องที่ใดล่ะครับนี่ท้องที่สี่บ่
น่าจะท้องที่สี่ที่สามที่สี่ครับอืม
ที่สามนี่เนาะ บ่เกินสี่เนาะครับเนาะแนมมึงเนาะ
ครับครับ อืม
งามร้อยสามสิบห้าได้บ่ครับนี่แนมมึง
สามสิบสี่ครับ
ร้อยสามสี่เนาะ
ครับผม ตัวนี้
คันเป็นปล่อยนี่หน่อยหลายนี่เลยควมแม่ลูกครับคิดไว้คิดไว้
ตัวนี้บ่ ห้องไว้เก้าหมื่นเด้อ
มันคือสิขายถูกแท้
บ่แต่ตัวนี้เด้บ่ได้เอาลูกมันไปไหม
โอ้ตั้งแต่เมียคนกับลูกกับท้อง
ครับอ่าลูก
อ๋อแต่นั้นบ่ปล่อยลูกกลมนะ
ครับตัวนี้มันเต็นติดท้องอยู่ตัวนี้
ครับโอ้งามงามงามพี่น้องตัวนี้
อืมมันหนาตัวนี้เนาะ
ครับ
หน้าตานั่นกับผมก็ว่ามันใส่ได้อยู่ตาแต้มแก้มจำอยู่ตี
เขาทาอยู่เขาทาอยู่ เขาค่อยเอาตัวควายงามที่มันถึงสูงมาไปเรื่อยๆเนาะมาพัฒนาเรื่อยเนาะตอนนี้เขาได้ความหนาความความเลิกอ่างใหญ่
แม่นครับแม่น ครับ
ขาดแต่ความสูง
เออแม่นคันมัน
ยาวเฮาได้แล้ว
ได้ตัวนี้
ครับ เฮาควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับ
ค่อยๆเฮ็ดไป แม่แม่ยังได้ซื้อเพิ่น
แม่ห้านครับมันมังหะมักห้านเลยตั้งซื้ออีห้านมักหะมักห้านมักเสียดมักสี
เออ เออมันบ่อยู่ซื่อๆ
บ่
คือจังซี่ล่ะที่เดี๋ยวๆคือจังซี่
ครับ มักเสียดมักสีเข้าคอกนี่แจ้งยังกระเลิงเกิงกลางอยู่เสียดสี
เออ ครับ ผู้ลูกเพิ่นได้ชื่อจังไดล่ะผู้ลูกเพิ่นมัน
นี่อีโบวี่
โอ้โบวี่โอ้คล้ายๆนักวิคล้ายๆนักมวยเนาะ
ครับโบวี่โบวี่ ครับโบวี่
ซื้อไข่นักมวย
ผ้าตะมูแลนขดอกคอ
โอ้น้ำหมูน้ำก่อนเลย
แม่น
โอ้เพิ่นนี่ก็ยาวได้แม่ได้เด้เนาะ
เออ
พอก็มาเอาอีกอีกอีกจักโตบัดนี้
อ่าอ่า อีกตัวนึงครับอีกตัวนึง
อีกตัวนึงพี่น้อง มาเยี่ยมยามถามข่าว เอฟ ซี เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอฟซีเอฟซี
เมียเพิ่นว่าบ่เข้ากล้องหรอกว่าซั่นเพิ่นว่าบ่บ่มักกล้องว่าซั่นเมียเพิ่นว่าลูกหลานชื่อไหนลูก ชื่อยิ้ม โอ้หมูยิ้มโอ้ แสดงว่าเป็นเด็กน้อยเพิ่นยิ้มดี
เอาไปเยอะเดี๋ยวเกียร์เกียร์เสียเพิ่นกัน
อันนี้ของเงินพ่อไหม อีก อีกตัวหนึ่งพี่น้องอีกตัวหนึ่ง
หมอปัญญาณออกมาหาเพิ่นดอก โอ
เป็นกล้วยงามไอ้ซื้อมันเพิ่นหน่อยหลายไม่ได้ครับอันพ่อใหญ่หมายนะพ่อใหญ่
้ พ่อใหญ่เสมียนน่ะบ่
พ่อใหญ่เสมียนน่ะ
เดี๋ยวว่าซื้อซื้อมาหกสิบกว่าเนี่ยหกหกสิบสาม
หกสิบหกหมื่นเท่านี้มัน
แต่ว่าแต่ดนละเด้
หกหกหมื่นเท่านี้มันบ่ครับ
ครับผม
มาเบิ่งกล้วยเงินแสนพี่น้องตอนซื้อมานั่นหกหมื่นแต่ตอนนี้คงแสนอัพอยู่แล้วแน่เบิ่ง
เออ มี
มีคนใหม่เท่าใดแล้ว
ช่วงเอามาใหม่ๆเขาเจ้าให้ผมแปดหมื่นเด้อตัวนี้
ครับตอนนั้นไม่ไม่นั่นแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืม
ไปลูกไปไป มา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  ย่าน
มันตื่นเนาะ
ตื่นตื่นเคยถือหมอมาฉีดยาดู
มาอยู่ในห้องโดนได้แล้วครับนี่ มาอยู่ในห้องโดนได้แล้วครับนี่
ได้ห้าหกเดือนแล้วได้หกเดือน
หกเดือนเนาะ อืมร้อยสี่สิบ
ร้อยสามห้าตัวนี้มันส่งสูงคอขามันดีเลยส่งสูงครับ
ร้อยสามห้า อ๋อ
มามาลูกมา
เฮาฉีดยายังไว้แน่ล่ะครับนี่
อ่าปากเท้าเปื่อยกับนอนกับพวกยาท้ายพยาธิยาอันนี้เนี่ยมันช่วงออกมานะมันเปลี่ยนยังให้ได้ฉีดยาแล้วหาเข็มนะ โอ้เจ็บตา
อ๋อตาเพิ่นอักเสบ
ครับตาอักเสบ
อ๋อสายใดล่ะคือเพิ่นบอกอยู่บ่ครับนี่
สายเพชรอุดรครับ
โอ้ เพชรอุดรนี่เนื้อนี่บ่ต้องเอาถึงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บันท้ายกับบักนาวตัดเบิ่งโคนหางเลยพี่น้องเอ้ย
อืมแต่ว่าตำนี้หางดอกก็สิได้ของเพิ่นก็ได้
นะ ครับครับโอ้เพิ่นเลยขายให้บ่แพง
ครับ
มันก็บ่เป็นหยังดอกส่งลูกมันก็สิส่งดีอยู่ดอก
อืม
ครับ
ซื้อน้ำหัวเหมียนไปสีถาดก็เลยไปซื้อมา
ครับ ครับครับ
เอามาอยู่เอาไปปล่อยทงมื้อนั้น มีคนให้อยู่เพิ่นเห็นเพิ่นมักแปดหมื่นเพิ่นว่า
ครับ ครับเบิ่งขาขาเพิ่นเนาะเล็บเพิ่นนี่แม่นเนาะครับเนาะ
อืม ครับ เล็บจิกเล็บดีเด้ครับ
เนาะ ครับสมส่วนพร้อม
ครับ
ก้นเพิ่นก็งามหางก็สุดยอดเลย
อืม
ครับ
หางกับพวก
ดอกบ่เป็นหยังดอก
โอ้ลกลก
หลังเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
อู้สุดยอดเลี้ยงควายงามเอาเอาเพิ่นเจ็บเดี๋ยวเว้านำแน่ว่าเลี้ยงคิดจังได๋ว่ามาเลี้ยงควายบอกพี่น้องมันเนี่ย
อ่ะ โอ้ยแต่ก่อนก็ คนมักเลี้ยงควายเนาะแต่ก่อนผมไปขับรถไอ้หัวลากส่งของห่างเด้
โอ
ก็เลย้มักเห็นคลิปเห็นจังซี่ล่ะเห็นคือจังผู้มาถ่ายทำนี่เว้าเรื่องคลิปเรื่องรายได้เนี่ยมันก็
เออ
ถึงเจ้าของก็มักนะก็เลยอยากมาเลี้ยงก็คิดว่ามันมันสิได้คือหมู่บ่นะอยากลองเบิ่ง
ครับ เออ เฮามักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ครับเฮามักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
แม่น
อีกอย่างหนึงก็อยู่นำครอบครัวนำเด้เนาะบ่ได้ตะล่อนตะล่อนคือรถนี่เนาะ
แม่นครับ แม่นแม่นแม่น
ครับครับอืม เอาขอบคุณหลายๆครับเอาเพิ่นไปพักผ่อน
อ่าขอบคุณครับ
ครับ
ไปไปลูกเข้ามา ย่านแล้ว
ถือเข็มฉีดยามันก็เตือนแล้วเนาะเทียเนาะ
เออย่านเนี่ยคนแปลกหน้ามานี่ปกตินี่ตัวน้อยๆพุ่นเลี้ยนออกไปมองป้อยพุ่นเด้
ครับ ครับ
สาน้ำหลังบ้านพุ่น
โอ้ยงามงามพี่น้องเอ้ยควายเพิ่น แม่นี่มึงทายยืนเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ให้เพิ่นมีสมาธิเอ็นบ่ตัวนี้
บ่ครับเป็นเอง
โอ้ท่ายืนเนาะ
ต้องเป็นทรงของเพิ่น
ครับ คอยพัฒนาไปเนาะ
ครับ
ได้เอง
โอ้ย
เอาคลิปนี้แค่นี้แหละเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับพอกับไปอยู่หนาได้พี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับท่านดีนะครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ